ไม่สงค่ะ สวัสดีค่ะ เมื่อในค่ะเฮาเดออนกูก็กัดด้วยก้นไผ่ค่ะในค่ะตีน้ำลันในก้อยหนังกันค่ะใจตีน่านั่งค่ะนะ วันนี้นะคะโมจะพาทุกท่านไปดูคนไพหญ้าคานะคะ ไม่ใช่ที่นานางนะคะ แต่ว่าจะเป็นในเมืองน้ำลันเลยนะคะ ตามไปดูกันเลยนะคะ ว่าจะเหมือนที่นานางไหมนะคะ โมก็ยังไม่ทราบเหมือนกัน ตื่นเต้นมากๆเลย ไปกันเลยค่ะ นี่จะเป็นถนนใหญ่ของน้ำลันเลยนะคะ ทางกลับบ้านด้วย แล้วก็ อันนี้ในค่ะเนาะได้เป็นในเส้นตั้งน้ำลันในค่ะอ๋อแล้วก็ทางนี้จะเป็นทางออกน้ำลันก็คือทางไปสีป้อนะคะ แต่ว่าเราจะเข้าไปในซอยนี้ค่ะเฮาค่ะเตเข้ากว่าตั้งในในนะคะเนาะไม่แน่ใจว่าจะลึกไหมนะคะ จะเป็นบ้านญาติของพี่แสงนะคะ โมไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะ ว่าทางนี้จะมีการไพหญ้าคาด้วย รู้สึกว่าคิดถึงบ้านมากๆเลยค่ะ ค่ะวนมาในน้ำลานในเต็มมีก้นไผ่คาในค่ะน้องก็หนาว่ามีอยู่ในค่ะวะก็คือบ้านนี้นะคะค่ะมาด้วยก้นไผ่คา <laughs> มีดังไหนคะฮะดอค่ะเด็กกว่าดังไหนคะฮะดังไหน
ปากปากขึ้นน้องออก
ฮะมันจะเฮิรนไหนคะฮะดอ
ใจ
ไอ้ยา
ที่หนังเล็กเขา
มาผิดบ้าน <laughs> มาผิดเฮิรน <laughs> เดี๋ยวพี่เขาจะพาไปดูนะคะ กินยาวคาเขา
ยีน่าก็เตือนต้องตั้งให้นั่งขาเขามากเลย
อ๋ออ๋อเฮิรนไหนคะฮะ
อืม
ว้าว
อะไรปอดไม่เหินเนี่ยฮะเหรอหลังหลังไหนมันมัน
อ๋อ
กลัวเหลือปวดมาก
ก็จะเป็นที่นี่เองนะคะ
อีน้องเนี่ยมาถ่ายวิว
หลวก้นใจไพ่ค่ะฮะ
ฮัลโหล
ค่ะก็หมอไพ่เหรอ
ใช่เหรอ
ฮะค่ะมีอินกันค่ะเหรอมีไหนกันค่ะฮะคะ
จ้า
อ๋อ
ในหนังไทยเอา
ไพ่สามวันสี่วันค่ะเนาะ <laughs> ไพ่ก็เหลียวกันค่ะฮะ
ไทยก็เลย
อ๋อ
ไอ้เจ้าปล่อยอยู่ทำอะไร
<laughs>
ก่อนค่ะนะเฮามุง
ใจค่ะเนาะในเป็นทุ่งจามใต้เฮาเต้ๆค่ะ ป้าป้าไหนไพ่ค่าในหนึ่งวันในยาวหลายแต้บค่ะ
อืมกี่ว่านะ สามสิบค่ะนั่นหรอ ใครติเตยอยู่ ใครติเตยอยู่สามสิบ
อ๋ออันนี้เดี๋ยวไพ่ขายค่ะฮะไพ่มุงเฮินค่ะ
ให้มุงเพื่อนเนาะ
ไพ่มุงเฮินค่ะฮะเอ้ย ปะมุงค่าในแคมฮะเนาะ
อ๋อ กัดดีค่ะ
ใจค้างกัดหลีเตียวบ่ค่าฝนก็เสียงก่อมหลังค่ะลง <laughs> ค่าย่างว่ากินจางไพ่ค่าเบิ่นหนึ่งวันขายยาวหลายแต๊บแน่สิบแต๊บหลายห้าปากค่ะ <laughs>
กลางวันเนี่ยใคร ใครว่าว่าลั่นกันมีเขาได้ลั่นกันอะไรอะไรชิบหายเนาะ
อ๋อ อันนี้เป็นมุ้งสิงมุ้งสิงไฟนะคะอันนี้อันนี้นะคะจะมุ้งในห้องครัวนะคะส่วนบ้านก็จะเป็นเหล็กนะคะ นี่
ให้น้อยรัดมั่งว่า
ค่ะดอก
อืมรัดมือไก่
นั่นมากก็ลัดในมือกัน
มันไม่ไผ่อะมันไหนก่อนนี่วะไผ่ก็น่ะมือเลียวก็ไปมีจอกไข่กับอะไรก็ซื้ออันนี้ พวกไผ่ของรัด ในชิพงรัดมือไก่ที่ไผ่อะ ไผ่ปอกมาปล่อย
เออ
เออเออก็มีหมายโป้งเข้ามา รัดไหน
เออ
ก็ต้องก็ต้องได้สิ
ใส่ยอ
ยาว
มันเข้ายาก นี่
แต่หนูไอ้น้องไม่มา
เออค่ะปล่อยการได้มาก ติ๊กต็อก อันนี้จะเป็นพิธีวิธี
อ่ะห้องกูเก็บทางไหน
นี่
เอ๊ะ想เอามาตั้งห้านังไอ้พวก
เอ้ยนี่ก็นี่ก็เต้า
ค่ะเนาะ ค่ะเฮาค่ะมาเตหนึ่งโมงสามสิบห้านะคะเนาะไปได้ค่ะว่าเตเย้าหลายโมงนะคะ เรามาเริ่มสองหนึ่งโมงบ่ายโมง สามสิบ ห้านะคะ แล้วก็คอยดูนะคะว่าจะเสร็จกี่โมงนะคะ ข้าวไผ่ข้าเนี่ยแต่เป็นข้าวเหลินกำเหลินเจงเหลินกำเหลินกำเหลินสามเหลินสี่นะคะ ทางนี้นะคะถ้าเวลาฤดูของไฟไผ่คาของชาวไทยใหญ่นะคะ ก็จะ ทำช่วงไผ่ช่วงเดือน เดือนกำเดือนกำเดือนกำก็คือเดือนยี่นะคะ แล้วก็เดือนสามเดือนสี่นะคะ ก็คือจะเป็นช่วงของการไผ่คาของชาวไทยใหญ่นะคะ คานี่คือออกเองนะคะ ไม่ต้องปลูกหรือไม่ต้องหว่านอะไรเลยนะคะ ถึงเวลาก็ไปตัดมาเท่านั้นเองค่ะ ช่วงที่เกี่ยวคานะคะ จะเป็นช่วง เดือนเดือน เดือนยี่นะคะอ๋อไม่ใช่ จะเป็นช่วงเดือนอ้ายนะคะ ก็คือถ้าเป็นภาษาไทยใหญ่ก็จะเรียกว่าเลินเจงนะคะ แล้วก็ไพหญ้าคานี้พี่เขาบอกว่าจะมุ้งห้องครัวนะคะ จะใช้ จะใช้มุ้งห้องครัวนะคะ ไม่แน่ใจว่าเรียกมุ้งเหมือนกันไหม ถ้าเป็นภาษาไทยใหญ่เรียกว่ามุ้งมุ้งคานะคะ อ่าปีเขาเตมุ้งสิงพื้นสิงไฟนะคะ
กลัว ไปพุ่งอันแน่เน้นดูน
ค่ะได้เย้ากว่าเย้าแต้มก็หนาว่าจะเข้าตั้งเป็นหนึ่งจมมง <laughs> มาเหลียวสิบสองมาเหลียวสองโมงสี่สิบห้านะคะตอนนี้นะคะเป็นเวลาบ่ายโมงสี่สิบห้านะคะโมเพิ่งเสร็จไปแค่ อันเดียวนะคะ <laughs> แล้วก็มาดูพี่เขานะคะว่า โมเสร็จไปหนึ่งอันใช่ไหมคะ พี่เขาเสร็จสองอันเลยนะคะ โมช้ามาก ข้อดีของหญ้าคานะคะ หนึ่งช่วยลดโลกร้อนค่ะ แล้วก็ฤดูฝนนะคะ จะเสียงไม่ค่อยดังนะคะ ถ้าใช้มุ้งบ้านนะคะ แล้วก็ฤดูร้อนสำหรับฤดูร้อนก็คือจะอากาศจะเย็นสบายไม่ร้อนเหมือนสังกะสีนะคะ ก็จะเหมาะกับสำหรับทั้งสามฤดูเลยค่ะ ข้อเสียของหญ้าคาก็คือต้องเปลี่ยนสามปีหนึ่งครั้งค่ะ แล้วก็ไฟไหม้ง่ายนะคะ ส่วนมากตอนนี้นะคะ เขาจะใช้ตกแต่งร้าน แล้วก็ ทำซุ้มนั่งเล่นแบบสวยๆนะคะ แล้วก็มุ้งเถียงนานะคะ แล้วก็เถียงไร่อะไรประมาณนี้ค่ะ เอาวันกันหรือโรงแขก การลงแขกนะคะ ทำให้มีความสามัคคีนะคะ ได้คุยกันมากขึ้นนะคะ สนุกสนาน แล้วก็สมัย สมัยเมื่อก่อนนะคะ ก็จะมีหนุ่มๆมานั่งจีบสาวตอนกลางคืนก็จะใส่ก่อกองไฟอะไรแบบนี้ค่ะ การไพหญ้าคาอันนี้จะเป็น วัฒนธรรมของคนไทยใหญ่มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะคะ ก็คือมานานมากแล้วค่ะ นี่นะคะ พี่เขาไพ โมเสร็จไปหนึ่งอันแล้วพี่เขาเสร็จสองอัน เร็วมาก โมจะช้ามากๆเลย
ก็ต้องไว้ให้ได้
อันนี้จะเป็นวิธีไพหญ้าคานะคะ จริงๆปกติจะใช้ตอกจากไม้นะคะ ไม้ แต่ว่าที่นี่ไม่มีนะคะ ก็เลยใช้เชือกฟางแทนนะคะ
อู้นะแต่
ก็บอกได้แต่ใจตอกนะคะ ก็หน่อว่ามัน มันเหลียวแต่บ่ตั้งในแต่บ่มีตอกนะคะ หาซื้อตอกไรในก็จังเตใจจากฟางแทนนะคะ
เปิด เออกะเออ
ที่ไหนอ่ะ
ใจยัง
ที่ไหนเพื่อนอ่ะ
อ๋อ ลายก้อยได้เหมือนกันนะบ้านะ
เหมือนกัน
เขาได้ขึ้นเอากว่าตั้งแต่ก็ขึ้นมาดังเหนือขึ้นกว่าตั้งแต่
ที่ไหนก็เลยเขาขันสันมันเนาะ
<laughs> แหมสิแซ่บ
มัดที่ตุ้ม
ใจยัง วันนี้เสร็จไปสี่อันนะคะ เหมือนได้ยาวกว่าสี่แต๊บนี่ฮะ มาไผกำกันขนาดเนาะต่ำใจตั้งวัน
มันไปมุด
อ๋อ
บิเที่ยวไอ้ก็บิเที่ยวซื้อไม้ไม้ ขายงานลำนี้
<laughs> ยินชมใหญ่ๆนำๆที่ปันแห้งค่ะคือถ่ายคนเดียวนะคะไม่มีคนถ่ายให้ ขออภัยนะคะไม่ได้ไหว้ลานะคะเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ